สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับต่อเนื่องจากการที่เรามาเที่ยวในงานกล้วยไม้ฮะเทศกาลกล้วยไม้ครับเราก็เจอร้านร้านหนึ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษนั่นคือร้านที่เป็นชาครับผมแต่ชาตรงนี้ฮะไม่ใช่ชาอูหลง ไม่ใช่ชาอะไรตรงนี้อะไรฮะแต่เป็นชากระท่อมฮะจะพูดก็ลืมเนาะเป็นชากระท่อมครับเขาขายราคาเพียงแค่20 บาทเองเดี๋ยวเราลองไปทำความรู้จักเขาและไปลองชิมชาเขาดูกันดีกว่าครับ และนี่คือร้านที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษครับผมเองเนี่ยไม่เคยชิมกระท่อมเลยแม้แต่ครั้งเดียวฮะกัญชานี่เคยอยู่ครับร้านนี้มีชื่อว่าชากระท่อมครับดูแล้วน้องผู้ชายครับเป็นคนดูแลร้านนี้อยู่ครับฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมก็มาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอพานนะครับผมเป็นผลิตชากระท่อมนะครับสมุนไพรผสมชากระท่อมนะครับแก้ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อครับพี่แล้วก็เบาหวานความดันไขมัน
อืม อือฮึ อืม ว้าว
นะครับผม
อืม
ลอง
คุณสมบัติมีเยอะเลยนะครับในส่วนของตรงนี้ฮะ
ใช่ครับผม 11 อย่างครับผมคุณสมบัตินะครับ
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
เป็นวิสาหกิจชุมชนอำเภอพานครับผม
เบอร์โทร Facebook หรือว่าไซต์อะไรที่ติดต่อได้เบอร์อะไร
ก็เบอร์โทรติดต่อมีเบอร์โทรสามารถติดต่อได้ครับผม
เบอร์อะไรนะเผื่อคุณผู้ชมเห็นไม่ชัดครับ
097ครับผม296 0254ครับผม
โอเคฮะจำหน่ายอะไรบ้างครับ
ก็จะมีต้นกระท่อมครับผมชากระท่อมนะครับผมใบกระท่อมสดนะครับ
หมายความว่าต้นกระท่อมพวกนี้ที่ตรงนี้ก็ขายด้วยใช่ไหมโอเคต้นเท่าไหร่พอบอกราคาได้ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ถ้าจะเป็นต้นเล็กก็จะอยู่ที่100 บาทครับผมถ้า
ต้นเล็กขนาดนี้100 บาท
ใช่ครับขนาด250ครับผม
ตัวนี้ก็
250 บาทมีส่งออนไลน์ด้วยไหมครับ
ใช่
ได้ค่ะ
ได้ครับมีครับใช่ครับ
ส่งออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมติดต่อมาตามเบอร์โทรนี้เอาละเดี๋ยวมาแนะนำชาใบกระท่อมให้เราทำความรู้จักกันหน่อยครับผมอะไรยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ครับผม ครับตัวนี้จะเป็น ชากระท่อมผสมเก๊กฮวยนะครับผมจะมีเก๊กฮวย
อือฮึ
70% กระท่อม 30% นะครับตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบ
ว้าวโอเค อืม
กระท่อมนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกระท่อม 30% กระเจี๊ยบ 70% นะครับ
โอเค
อันนี้จะเป็นกระท่อมล้วนนะครับ 100%
ว้าวแล้วคุณสมบัติ3ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
นะครับผม ตัวนี้จะทำให้สดชื่นนะครับทำให้สดชื่นนะครับ
ตัวนี้ โอเค
สดชื่นพวกป้องกันละไอพวกเบาหวานไขมันความดันได้ด้วยนะครับตัวนี้จะระบบขับถ่ายนะครับ
อือฮึ โอเค ก็ตัวนี้แดงๆนี่คือระบบขับถ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับท้องอืดท้องเฟ้อทานได้ใช่ครับ
ผสมกระเจี๊ยบค่ะ
ผสมกระเจี๊ยบโอเค
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นกระท่อม 100% นะครับผม
นี่คือแก้วละ20 บาทหมดเลยใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นเฉพาะตัวนี้ครับเป็นน้ำผลไม้
อันนี้ฟรีค่ะ
อ๋อเป็นน้ำผลไม้
ตัวนี้จะเป็นชิมฟรี
อ๋อแต่กระท่อมชิมฟรีเหรอฮะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรโดยตรงครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมใบกระท่อมกันดูครับ
ได้ครับผม
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะชิมน้ำกระท่อมกันแล้วครับซึ่งตัวแรกที่เราจะได้ชิมกันตรงนี้ก็คือที่เป็นน้ำกระท่อม 30% ใช่ไหม
ใช่ครับ
เก๊กฮวย 70%
ใช่
เก๊กฮวย 70% เดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บนะครับคุณผู้ชมครับ ปั๊บเดี๋ยวเราจะชิมทั้ง3ตัวเลยเขาให้เราชิมฟรีอยู่แล้วใช่ไหม รสชาติมันเหมือนชาทั่วไปด้วยเนาะ
ค่ะแต่มันก็
ใช่ครับจะออกหอมหอมเก๊กฮวยใช่ครับ
จะหอมดอกเก๊กฮวย
แต่จะหอมดอกเก๊กฮวยใช่ไหมฮะโอเคปะดู
ใช่
step ต่อไปครับผสมกระเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับมาแล้วต้องจัดเต็มฮะ โอเค
อันนี้ทีวีช่องไหนคะ
เอาผมทำ YouTube ครับ
โอ้เยี่ยมมาก
โอเค อยากเป็นทีวีเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้เป็นครับ กระเจี๊ยบนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะมันออกมีติดขมๆมีเปรี้ยวของกระเจี๊ยบแล้วก็เหมือนมันติดขมนิดนิดนึงอันนี้คือ
ออกเปรี้ยว อ๋อผมคือกระท่อม
กระท่อมใช่ไหมครับคืนนี้ผมจะนอนหลับไหม
หลับค่ะ
หลับใช่ไหมหลับสบายด้วยใช่ไหม สองละเดี๋ยวจัดตัวที่3ต่ออีกทีครับอะไรเอ่ย
อันนี้คือกระท่อมล้วนๆ
กระท่อมล้วนๆครับผมไม่มีกระท่อมล้วนๆฮะ โอเค
ท่านเหล่านั้นล่ะคะ
ท่านเหล่านั้นฮะ <laughs> ผมมาบังเขาคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเราชิมตรงนี้ฮะแล้วเรามาคุยกันดูครับหลังจากพอเรามาชิมตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมดูสิครับผมมีคนให้ความสนใจกับกระท่อมเมืองพานเยอะมากเลยนะฮะบอกเลยว่าเชียงรายครับนอกเหนือจากเมืองศิลปะที่สวยงามครับเชียงรายมีของดีเยอะมากๆครับเรามาชิมกระท่อมกันดีกว่า ผมเชื่อเขานะว่าคืนนี้ผมจะหลับสบายแต่เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้อีกทีนึงพรุ่งนี้เช้าผมจะมาบอกว่าผมหลับสบายหรือเปล่าคืนนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศในงานกล้วยไม้เทศกาลกล้วยไม้จังหวัดเชียงรายครับคุณผู้ชมฮะก็คงจะมีให้คุณผู้ชมได้รับชมอยู่แค่นี้แหละก็เป็นอะไรที่สวยมากๆครับแต่ว่าพื้นที่เขาค่อนข้างจะแคบนิดนึงเราก็โอเคจัดในส่วนที่มีไปให้คุณผู้ชมได้รับชมนะฮะที่แน่ๆชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Teddy on Tour ครับก็จะพาคุณผู้ชมไปดูในสถานที่ต่างๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ